โอ้พี่เมย์แน่นอนมากอ่ะ
เยี่ยไม่ทันวางคันเลย
เออ กินคามือครับ
ครับ
นี่ครับ ดูฟันดูฟัน
สายชิ่งยาวแปดเมตร
เก็บเงิน ถ่ายชิ่งยาวแปดเมตรนะครับ ดู
นี่ถุง
นี่มานี่ เออ
มีสาม สุดติง
ปรุงเหยื่อเราก่อนนะครับ นี่อยู่ใต้เนี่ยเยอะ ครับนี่ครับนี่ครับ
หมาก็นอนเนี้ยหมดเลย
บ้านนี้รักสัตว์ครับ <laughs> หมายี่สิบตัวได้มั้งเนี่ย <laughs> เตรียมเสบียงครับเสบียงเอาไปลงเรือคืนนี้เรา
กินมะพร้าวแล้วบอกว่าแข็งแรง
มะพร้าวน้ำหอม
กินมะพร้าวแล้วอยู่ได้ทั้งคืน
นอน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผม น้องเมย์น้องเก่งครับ ก็ ออกมาทำคลิปตกปลาม้านะครับ เพราะช่วงนี้ ปลายฤดูหนาว อากาศหนาวๆเนี่ยปลาม้ามันชอบกินนะครับชอบกินเบ็ด
กลางวันหนาวกลางคืนหนาวกลางวันร้อน
อืม ใช่ก็
ไม่สบาย
ไม่โดน
มาจอดอยู่ตรงแยกแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตามหาปลาม้านะครับไอ้เกล็ดเงิน แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เมื่อกี้กินเนี่ยแต่ว่าไม่ติดนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปกันครับ
ต้องตัวมัน
โอ้พี่เมย์แน่นอนมากอ่ะ
เยี่ยไม่ทันวางคันเลย
เออกินคามือครับไม่รู้ปลาอะไร ปลาม้าหรือเปล่ากินคามืออ่ะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
แรก
แต้มแรกมาแล้วปลาอะไร
ประมาครับ
เอ้ยโอ้โห
คามือเลยครับ
พี่เมย์
ว้าว
ยอดคามือ เฮ้ย เออนี่อ่ะตัวสวยครับ นี่เกล็ดเงินเงิน เดี๋ยวจับให้ดู
ระวังเบ็ด เต็มปากครับ
นี่ครับ ดูฟันดูฟัน
สายชิงยาวแปดเมตร
เกล็ดเงิน ถ่ายชิ่งยาวแปดเมตรนะครับดู มาแล้วครับไซส์แปดขีดตัวนี้โดยประมาณ โอ้โหเป็นนิมิตหมายที่ดีครับเพื่อนๆนี่นะระวังอย่าเอามือเข้าไปจับเข้าไปในนี้นะครับเพราะว่า
โน่นผมปาก
ไอ้ตรงที่เป็นเหงือกอ่ะมันจะเป็นที่ซี่เห็นไหมครับในกล้อง
เป็นใบเลื่อยเลยครับ
อ่ามันจะเป็นเหมือนใบเลื่อยนะครับ มือเราอาจจะเลือดได้อ่ะนี่
จำไว้จำไว้จำไว้ก่อน
เต็มปาก ไม่รอดนะฮะเบ็ดสองตัว
เรียบมาเนี่ยผมเบ็ดตัวเดียว เดี๋ยวต้องผูกอะสองตัวมั้ง
นั่นเป็นไง
เข้าหลังเลย
ดูปากมัน ว้า
กินอยู่ร่องนี้
กระดงมันก็ขมไม่เอง
ผมเนี่ย
ไปงี้ มีต่อหรือเปล่าไม่รู้ ฮะ ทำไมพูดงั้นอ่ะ
แล้ว
โอ้คันโค้งเลยอะ คันโค้งเลยครับ อืม
เจ๊ เพราะว่าแบบ
ใหญ่แน่ อ้าวผัก อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่
โอ้โหกินลอกแพ้เลยเมื่อกี้
กินฉลาดนะเบ็ดสองตัว
เออ เบ็ดสองตัวด้วยเหรอ
อืม
โอ้โห อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ตรงตรงเนี้ยบนเรือเนี่ยแล้วได้ยินเสียงลอกมันปี๊ดอ่ะโคตรเร้าใจเลย แต่ไม่ได้ตัว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
นี่
ขึ้นเลย
มีขึ้นน้ำมีขึ้นน้ำ คันเบ็ดมีอาการครับ อากาศเริ่มเย็นนะแต่เก่งเปลี่ยนเสื้อแขนยาวแล้วครับ ปลากินระแวงมาก
เรามาซับ ต้องบอกวันนี้เรามาซับ
กินเบามากครับเพื่อนๆ กินคันขยับนิดเดียวอ่ะต้อง คอยจับคันส่งสายนิดนึงนะครับ เตรียมวัดเลย ปลากินไม่ไกล กินใกล้ๆ
ไปเลย
ไปแล้ว นิ่งไปแล้วเหรอ
อืม เช็คเยอะ
นี่ทางด้านหลังก็คือเรือโยงนะครับเรือโยง
เย้
อ๋อ เรือเครื่อง เรือเครื่อง
ไปแล้วมาเอากุ้งเราไปกินแล้ว
เรือลูกเดียว
พันกันไหม
เอ๊ะช่วยนี่หน่อยเบ็ดพันกัน ติดปลาเปล่า ไม่ติดด้วย
ติดปลาด้วย
ติดปลาเหรอ
กุ้งกินหมดเลย สองขั้น
พันกันในลุงตรงนังเลย
โอ้ยเร็วเลยเฮ้ยปลามันกิน
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
อือหือ
เป็ดตัวเดียว
เกี่ยวปลาม้าเกี่ยวกุ้งอ่ะ
กุ้ง
เฮ้ย
กิน <laughs> เป็ดตัวเดียวเมื่อกี้
โอ้ย เออให้มันมีกิน ให้ได้ลุ้นบ้างเด้เนาะ
กุ้งใหญ่เลยเยอะ
อยู่ไหม น่าจะอยู่นะครับไม้นี้
อยู่
คันโค้งๆเลยปลาอะไรครับปลาอะไร
แดงกำลังวิ่งตรง นี่เลย ชู
อืม มาแล้วไอ้เกล็ดเงิน เกล็ดเงินเจ้าพระยามาแล้วครับแต้มสองครับผม <laughs> ไต๋เก่งจัดให้ <laughs> เต็มปากเลยครับ
สองตัว
ไปสองตัว ครับมาอีกแต้มนะครับแต้มสาม มา ไอ้เกล็ดเงิน
นี่ครับ
ครับนี่ครับตัวสะท้อนแสงเลย วิบวับวิบวับ เต็มปาก ไต๋เก่งจัดให้อีกแล้ว มาอีกแต้มนะครับมาอีกแต้มนะครับนี่แต้มที่เท่าไหร่นะสี่เนาะ
สี่
โอ้พอดีว่า แบตที่เรือไฟเราหมดนะครับก็เลยถ่าย อาจจะมืดนิดนึงนะครับ คลิปเพราะว่า แบตเตอรี่ ของที่ส่องสว่างเราหมดแล้ว <laughs> แต่เก่งไม่ได้ชาร์จเลย สวยงามครับ กลับมาไหม
มันทื่อ
ทื่อๆมาแน่นอน
ไม่ขึ้นนะ
ใจเย็นใจเย็นจะขาดอีก ขึ้นดิต้องขึ้นดิ
ออกอย่างเดียว ใหญ่นะ
ใหญ่แน่
แข็งแข็ง อืม อ๋อตัวเมื่อกี้เหลือ นี่ถุง
มานี่มานี่ เออ
ตัวเล็กกว่านี้ ตัวเป็นนี้ลอง
มาแล้ว
โอ้ มีสาม สุดติง
แล้ว
มีสามน่าจะได้ แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้นะ
เพื่อน มาแล้วครับ
เอาจนได้ สุดยอด
นี่เป็นไง อ๋อเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูปลาของเรานะครับผลงานเมื่อคืน อุปสรรคเยอะมากเลยเมื่อคืนนะครับ แบตก็หมดนะไตเนี่ยต้องโทษไตเนี่ยไม่ชาร์จแบต <laughs> คลิปเลยเลยไม่ค่อยแจ่มนะ นี
ไอ้กิ่โล
เราได้โทฟี่ด้วยนะคลิปนี้ใช่ไหม
สามไป
โหสามพอดีเลยเพื่อนๆโหผมเดาเมื่อคืนนะสองโลแปด
สามโลขีด
อืม สามโลขีด
เนี่ยตั้งตั้งกิโลแล้วนะ
อ๋อตั้งแล้วเหรอ
ตั้งแล้วนะ
อืมกำลังศูนย์นะเพื่อนๆนี่
อ่าแล้วถูกด้วย
สามโล สามโลหนึ่งขีดโอ้โห แต่เก่งเขา เดาว่าสามขีดเอ้สามกิโลนะเมื่อคืนนะแต่ผมว่าสองโลแปด อืม โอ้โหเพื่อนๆ ยัง ขาดอีกขีดหนึ่ง <laughs> ยังมีตัวน้อยที่มันตายอยู่ในถุง นี่ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งขีด
มากินด้วยเลยเนี่ย
ครับผลงานประมาณนะครับ
มาช็อต
เฮ้ยตัวช็อตน้ำคาร์บอดี้เนี่ยเอาไปใส่ตู้อ่ะ ถอนไม่ตายนะสวย
แล้วกัดกับปลาทอง
เออเดี๋ยวมันกัดปลาทองอ่ะดิ
ปล่อย ไม่เอาไปกิน ทอดซะ ช็อตเลยพี่
สวยงามสวยงาม นี่นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านใดดูคลิปแล้วสนใจนะครับอยากมาตกปลา
โอ้เป๊ะเลย
ที่แพวิถีชาวบ้านนะครับ มีทั้งแพนะครับแล้วก็ ไต่เขาก็รับ ลูกค้าลงเรือตกปลาด้วยนะครับเบอร์ ตามนี้นะครับส่วนตกปลาม้าเนี่ยโทรมาสอบถามไต่แล้วกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ ในป้ายเนี่ยคือราคาตกปรากฏนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมกับน้องเก่งต้องขอตัว ลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับที่ผมบอกว่า ให้ระวังนะครับเวลา ปลาม้า จับปลาม้านะครับ กดเบ็ด เพราะตรง เห็นไหมตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย จะเป็นซี่ๆเห็นไหมครับไม่รู้กล้องโฟกัสไหม นะครับ จะเป็นซี่ๆซี่ๆอย่างเงี้ย โดนนิ้วเข้ามานี่เลือดนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น สำหรับ กัด เวลาเขากัดลูกปลากัดกุ้งนะครับ ก็จะมาบดขยี้ตรงนี้นะครับ อันตรายนะครับผมเนี่ย ก็ตัวนี้สามโลพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการ ทำเมนูนะครับ ดูเกล็ดเขาสวยมาก เป็นปลาที่ลักษณะสวยงามนะครับ ดูเกล็ด ไอ้เกล็ดเงินครับ แห่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตัวนี้